สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับพามาเบิ่งงัวอีกแล้วครับคลิปนี้พี่น้องหลังจากที่นะครับไปเบิ่งของป่าริมโขงกลับมาพามาเบิ่งงัวอีกก่อนจักมื้อก่อนนะครับเบิ่งงัวไปนำนะครับเบิ่งของป่าริมโขงไปพร้อมนะครับคลิปจานร้อยก็มีเทิงงัวเทิงของป่าแหละพี่น้องพอดีงัวตัวนี้เพิ่นว่าอยากขาย18,000นะครับพี่น้อง18,000ครับโตซ้ำใดมาเบิ่งเอาพี่น้องนะครับใส่ละตัวใดล่ะเพิ่นไล่ขึ้นมาล่ะพี่น้องมาเบิ่งดูงัวตัวละ18,000นะครับพี่น้องงัวอะไรไม่ถึง20,000เลยอ่ะ มาดูกันตัวไหนดีใช่ล่ะ นี่บ่นี่บ่บักกระดิ่งนี่บ่นี่ครับพี่น้องครับงัวตัวละ18,000พี่น้องครับโอ้อย่าเลียนอย่าเลียนเอาดึงมาดึงมาแม่ม่านบ่นั่นอู้แม่ม่านอ๋อโตตื่นกล้องบ่คือเลียนทีลีทีลีนี่ครับพี่น้องครับเขาใกล้บ่ได้มันตื่นกล้องนะครับงัวแม่ม่านว่าซั่นเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นว่าครับพี่น้อง18,000พี่น้องครับนี่มีกระดิ่งพร้อมจัดร้อยว่าสิซื้อไว้บ่ซั่นดอกซื้อไว้อาจทากินน้องมันเพราะว่าเพิ่นว่ามันม่านแล้วเพิ่นว่านี่ครับพี่น้องครับนี่อู้ยงามงามงามสีแดงเนาะแต่ว่าเป็นงัวน้อยงัวลาดบ้านเฮาพี่น้องนี่ครับนี่ครับนี่ทั้งข้างแห้งคักเลยนี่ครับนี่เขาก็ย่ำนะครับเพิ่นจะขาย18,000ครับพี่น้องครับงัวตัวนี้โอ้ยพอดีเลย เป็นงัวเนื้อนะครับงัวไทยงัวไทยลาดนี่ครับโอ้เครื่องดีตัวล่ะแต่ว่าหางบ่ดำ <laughs> นี่ครับพี่น้องเอาเดี๋ยวซูมเอาพี่น้องเขาใกล้บ่ได้มันตื่นนี่ครับนี่นะครับตัววัวครับตัวสีแดงๆนี่แหละนะครับ18พอซื้อบ่พี่น้องเป็นจังไดนะครับใครสนใจทักมาหาก็ได้แต่ว่าคันมีผู้ใดสนใจจะร้อยสิว่าสิซื้อไว้สินี่ถ้ากินน่องมันนะครับงัวตัวนี้นะครับพี่น้องแต่ว่าหังคือส่งอันห่าวขนาดได้พี่น้องเนี่ยเข้าใกล้บ่อยากได้บ่ได้อยากเรียนมันตื่นนะครับแต่ว่าคันไปแยกไว้บ่มีหมู่นี่ก็สิคุ้นอยู่ดอกนะครับอันนี้เห็นกล้องมาตื่นนะครับกินยาดีดีพี่น้องครับพุ่นน่ะบวชบวชที่พุ่นอ้าวไปใส่ละซุ่มนั่นน้อยๆนั่นมาแม่ย่างขามทงไปละหันไปอีกแล้วโอ้โหย่างน้ำกลนกันหลายๆเลยพ่อยำ <laughs> เอาพี่น้องครับนี่ครับตัวนี้แหละครับนะนี่ครับเขาคู่สวยๆเลยนะครับแต่ว่าเป็นงัวบ้านเฮาพี่น้องงัวลาดเด้อนะครับงัวลาดบ้านเฮาพี่น้องครับพอยาหำเพิ่นอยากขายนะครับตัวนี้18ถ้วนนะครับเป็นงัวบ้านเฮานะครับนี่นะครับงามๆเลยพี่น้องครับตัวสีแดงๆตัวนั้นไหนบ่ตัวนั้นมุมๆข้างกันนั่นตัวนั้นก็งามแต่ว่ามันหนังบ่ทันได้พี่ปานใดแต่ตัวนี้พี่กลัวเพราะว่าหนึ่งมันมีลูกแล้วนะครับงัวแม่ม่านครับตัวนี้นะนี่ครับพามาเบิ่งงัวอย่าตื่นนะลูกโอ้มีแต่สิเลียนลูกกับบ่ได้นะคนก็ดีคนเขาไกลบ่ได้มันตื่นตกใจนี่ครับเบิ่งหุ่นเบิ่งห้างพี่น้องนะครับงัวตัวนี้18นะครับราคานี่บ่ฮอด20,000ซ้ำพี่น้องงัวจะได้บ่ฮอด20,000ยังวะพอดีล่ะสำหรับผู้มักเลี้ยงงัวน้อยนะครับงัวลาดบ้านเฮานะครับเอาแล่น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 ไปแล้วพุ่นงัวเจ้าสิขึ้นให้เขาแล้วพุ่น นำงัวน้อยแล้วครับ พุ้นทางพุ้นไปแล้ว ที่รี่ที่รี่ไปแล้วพุ้น นี่ครับพี่น้อง เอาเบิ่งใกล้ๆนะครับ เข้าใกล้บ่ได้ ซูมเอานะครับ ย่านมันตื่น ย่านมันแล่นนะครับ เป็นงัวลาดบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งัวแม่ม่านกำลังสิมีลูกนะครับ จารย์หลอยว่าสิเอาไว้อยู่เด้นะครับ เอาไปใส่คอกไว้นำหมู่มันซะบ่สนอ คืองามแต่เฮ็ดอ่องป่องอยู่นะครับ มันมีท้องมันม่านพี่น้อง ก็เลยกันขี้โพนมันก็เลยใหญ่นะครับ กินหญ้าดีๆครับงัวนี่เฮานะครับพี่น้อง กินหญ้าดี จารย์หลอยว่าสิซื้อใส่คอกไว้ คันผู้ใดสนใจก็จั่งทักมาหาจารย์หลอยก็ได้นะพี่น้องเด้อนะครับ งัวน้อยบ้านเฮานะครับ เนี่ย พอดีกำลังงามครับ 18 ราคาเพิ่นนะครับ สวยงามอยู่นะครับ ใผสนใจก็ทักเข้ามาครับ งัวแม่ม่านนะครับ ซื้อหนึ่งได้สอง ซื้อหนึ่งได้สองนะครับพี่น้องครับ งัวตัวนี้นะครับ นี่ งามตัวละ กินหญ้าก็ง่ายนะครับ เลี้ยงก็ง่ายครับ เป็นงัวลาดนะครับ เอาซูมเบิ่งใกล้ๆ นี่ อาศัยซูมเอาครับ มันเข้าใกล้มันบ่ได้ ซูมเอาเนี่ยนะครับ ความสูงกะพอประมาณนะครับ หุ่นห้างกะเป็นหนาๆในจักหน่อยนะครับ แต่ว่าหากเป็นงัวลาดนะครับ บ่แม่นงัวสายพันธุ์แบบที่เขาเจ้างัวหูงัวหยังนะครับ บ่แม่นงัวหูพี่น้องนะครับ เป็นงัวลาดบ้านเฮานี่ล่ะเนาะ เอา ไผสนใจก็จั่งทักเข้ามาหาจารย์หลอยก็ได้พี่น้องนะครับ งัวตัวนี้นะครับ เพิ่นขายอยู่ 18 บ่ฮอด 20,000 ดอกพี่น้อง งัวตัวนี้นะครับ สนอกสนใจทักทายเข้ามานะครับ ซื้อหนึ่งได้สองครับ อยู่ในท้องนะครับ งัวแม่ม่านเด้อพี่น้องเด้อ ท้องเองเลงอยู่หั่นนะครับ เอา คลิปนี้เอาส่ำนี้ละครับพี่น้อง สั้นๆครับ จวดๆ ฝากเพจงัวควายบ้านเฮานำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพจวัวควายบ้านเรานะครับ เพจใหม่จารย์หลอยพี่น้องครับ ฝากในเด้อพี่น้องเด้อ เอา ยาวๆ สนใจทักมา